สบายดีทุกคนเนาะ ยินดีทุกคนเข้าสู่ Meeto AKHA girl เด้อ ตอนนี้คือ Meeto กำลังเก็บชาอยู่เนาะ เช้าๆ มื้อนี้คือพากันมาเก็บชา แต่ว่ามานำกันหลายคนเลย บ่ว่าจะเป็น Meeto อาลี เอื้อย น้า แล้วก็จะมีสาวจาเมียวแด่ แล้วก็จะมีอ้ายเขยเนาะ จะมีน้าเนาะ คือตอนนี้คือบรรยากาศตอนเช้า คือบ่อนดอยอากาศดีเนาะ แล้วมื้อนี้ท่าทางคือสิฮ้อนเลย แต่บ่แน่เนาะ จักหน่อยมันก็สิฝน เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นฤดูฝนแล้วเนาะ เฮาก็เลยว่าฮีบทยอยเก็บตอนที่ฝนบ่มา คันถ้าฝนมาเฮาก็จะได้หลบฝน แต่ว่าเขาเจ้าเคยไปเก็บทางพู้นเนาะ บ่าวโตยังเก็บอยู่บ่อนนี้อยู่ ชวนไปทางพู้นก็ บ่าวโตบอกว่าจักหน่อยจึงนำไป ตอนนี้คือ นี่เลย เก็บชา คือทุกคนจะสงสัยว่าเป็นหยังคือเฮ็ดบ่มัดผม เพราะว่าแต่กี้มื้อเช้านี่หากะสระผมมา ผมยังบ่แห้งนะ จักหน่อยจึงจะมัดผมดีๆ คันถ้าผมบ่แห้งแล้วมัดแล้วบ่าวโตรู้สึกเจ็บหัว เพราะว่ามันอับเนาะ มันอับชื้น นี่เลย คือเก็บมาได้ค่อนข้างใกล้จะเต็มกะต่าแล้ว ก็หมายถึงว่าเฮาเก็บได้หลายแล้ว <laughs> มื้อนี้อาลีก็มานำเนาะ เดี๋ยวจะพาไปสบายดี เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอาลีเก็บชาเด้ แม่บ่ได้มาเด้อมื้อนี้นะ แม่บ่สบาย ปีนี้เป็นปีที่แบบว่าเขาเก็บซื้อชาแล้วเนาะ ชาบ่าวโตนะ บ่เก็บซื้อประมาณ 2 ปีปลาย ซึ่งปีนี้คือเขากวด กวดแล้วกวดอีก 10 ปลายฮอบ เขาจึงจะเอา เพราะว่าชาเมืองเมิงนี่เป็นชาออร์แกนิกเนาะ คันถ้ามีสารเจือปน เขาก็บ่ฮับซื้อ เนื่องจากว่าการตลาดของเขาคืออยู่ทางเออโรปเนาะ ยุโรปเนาะ เขาจะส่งออกอยู่ทางยุโรป เขาจะมีตลาดอยู่พู้น แล้วคัดสรรแต่ชาที่แบบว่าออร์แกนิก ตลาดของเขาจะบ่แม่นอยู่ลาว จะบ่แม่นอยู่ไทย จะบ่แม่นอยู่อาเซียน แต่ว่าเขาส่งออกทางยุโรป ก็เลยว่าต้องแม่นชาออร์แกนิกแท้ๆ เพราะว่าเขาค่อนข้างซีเรียส <laughs> มากวดตลอดเนาะ ก่อนที่เขาจะฮับซื้อก็บ่แม่นเรื่องง่าย ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีเลย เพราะว่าเขาฮับซื้อแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวจะพาทุกคนไปหาอาลีเขาเนาะ ไปบ่อนคนหลาย คือ มื้อนี้ แดดค่อนข้างแฮงเลย เดี๋ยวเมียนซาโตที่โมโตได้เก็บมาก่อน นี่ เห็นบ่ทุกคนหลายเลย จะให้เบิ่ง งามบ่ เป็นซาที่แบบว่าโอ้ย ยอดงามแฮง เราจะเก็บแก่ๆบ่ได้เนาะต้องเก็บประมาณนี้พอดีเลยนะทุกคนก็คือมียอดอันนึงก็คือมียอดอันนึงทุกคนจะเห็น มียอดอันนึงกับอันใบสองใบแบบนี้ เดี๋ยวมันจะถอกใส่อยู่นี่ไว้ก่อน เป็นซาออร์แกนิกเมือง อุ้ย อุ้ย มันเต็มจนหล่นอะ เนาะ มันเต็มจนหล่นเลย เก็บขึ้นได้บ่ เก็บขึ้นได้บ่เนี่ย มันเต็มจนหล่น โอเคทุกคน โอเคมัดผมเป็นที่เรียบร้อย โอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะลุยอีกนะคะทุกคนจะไปลุยกับอาลีเขานะคะไปบอนหลายมีคนหลาย เขาบอกว่าเอาน้ำไปให้เขาแด เดี๋ยวจะเอาน้ำไปให้เขาเนาะ เอาน้ำไปให้เขาแล้วก็ ไปตรงที่คนเยอะๆนะคะ อุ้ย โอเค ไปค่ะ เอาน้ำไปหาเขา ฮ้อนแดดฮ้อนเลยมื้อนี้
你这个没来多，
มาเด้อมาเด้อเก็บซา
那就他什么说说说给冲皮的，哎，我们那还来我的。
ดู ดูดูดู
啊呵，
โอ้ย
我等下就买多啊。
งามแฮงทุกคน
我当我们去，你当我们去，不能别他家，那不多呢。
ว้าว
我在对我们爱不咯，俺也没弄啥呢，爱没爱不。
งามแฮงเลยยอดมันแบบอวบ อวบแฮงๆนี่เห็นบ่ ว้าว งามแฮงอวบแฮงนี่ ฮ้อนพิลึก แต่ก็อากาศดีอยู่เด้อ อากาศมันก็สดชื่น ใบมันอวบ มันยังบ่ฮอดขั้นที่แบบว่ามันโป่งแห้งๆหลายๆเทื่อมันโป่งน้อยเดียวซื่อๆบางต้นก็ น้อยหนึ่ง บางต้นก็มีหลาย มัน คันถ้าฮอดแบบ <coughs> อีกเดือนหนึ่งนี่มันจะโป่งหลาย เพราะว่าฝนตกหากับฝนใส่บ่จักเทื่อหั้นนะ มันก็ไม่ค่อยแบบเยอะสักเท่าไหร่โอ้ยต้นนี้ค่ะต้นนี้ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ค่ะ ว้าว อันนี้สีกาแฟเนาะ <coughs> สีกาแฟ ซาแดงเขาเอิ้นนะอันนี้นะ ซาแดงซาดำ ซาเขียว ว้าวอวบมากเลยแม่ อวบที่สุด ดู โอ้ยอาลีอยู่ทางหลังเนาะทุกคน ลีอยู่ทางหลังเนาะทุกคนมื้อนี้นางเพิ่นคือแบบตั้งใจเก็บแห้งๆเลย <laughs> นี่อันนี้คือของอีฉันนะคะเก็บเต็มแล้วกระตาหนึ่งได้จักโลนี่ประมาณ มอง2 โลฮอดบ่
2 โลกว่า
2 โลกว่าใช่ไหมอันนี้โลละเท่าไหร่คะ โลละเท่าไหร่คะ
โลละ 12,000
12,000
12,000
12,000 บาทนะคะทุกคนกีบถ้าตีเป็นเงินบาทนี่เท่าไหร่คะ
20 บาท
20 บาท20 บาท อันนี้นะคะ เรามาถกใส่เลยสวัสดีค่ะสาว
你那个喜欢对，
นี่สบายดีลมโยก็ดึงเราจือ
มามามา
แต่ก็请问ใช่ไหม
สบายดีไหมเหรอโน้ตสบายดี
请问ไหมตัวนั้น วันนี้มีสาวจาเมียงด้วยนะคะจาเมียว <laughs> จาเมียวจาเมียวด้วยนะคะ นี่เลย สดๆจากก็คาจิเมเนี่ย
侬就俺比不多，就是烫嘞。
เบอร์อ้อเบอร์อ้อเบอร์อ้อ เบอร์ตัวเบอร์มาถูสบาย อุ้ยเต็มเลยอ่ะ
没得按住了呢，你别多了。
นี่นะคะทุกคน จำเนื้อใส่เลย โน้หัวอยู่เทอะส่วนไหนเดือดเนี่ย
听完了嘛，也没得没呢。这样。
โซอูใหญ่โซอูโซอู เรื่อยๆทุกคนตอนนี้คืออากาศร้อนๆเนาะ ร้อน <laughs> สบายดีสาว จังใดมื้อนี้
เล่นโทรศัพท์อยู่
เอาก็เดี๋ยวว่าตั้งใจเก็บแท้เก็บว่า บ่แม่นว่า
พักผ่อนหน่อยนึง
อยู่ใส่ใบชาที่เก็บงามบ่
นี่จ้า
มีโยงนี้ อันนี้อับลพัดเดเนาะนี่ คือคนที่ฮับสื่อนะดุดุดุนิดนึงนะคะ ทุกคน ดุนิดนึงนะคะ ร้อนไหม
บ่อยู่โฮมบ่ฮ้อน
วันนี้เธอคิดว่าเราจะได้ตังค์เท่าไหร่ ถึงล้านไหม
ไม่รู้เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ
เพิ่งมาครั้งแรกของนางปีนี้นะคะ อันนี้คือสาวบ้านจอมแจ้งสบายดีสาว เอาโลกดูตัวใจ อันนั้นน่ะบานอเลย
那都要俺就来多，你呢？我过是那过。
เงงมาตัวมือเมีย
อันนี้มาบลัดเออตัวตัวเนาะมาเสียตัว
错了
อันนี้มาบลัดเออตัวนึงมาฐานะนี่มาเยี่ยเนี่ย
อ๋อ
เออดูเลย
มันเกี่ยวกันตรงไหน
โอ้
จะมีที่เดียวงะเดสู้ไม่ได้นะ มาเลยทุกคนพวกเรามาหลายคนเลย1 2 3อลีอยู่เทิงพุ่นเนาะหลบแดด เป็นอะไรจะเมีย
ดื้อๆ
เมื่อยบ่สาว บ่เป็นอย่างเด้อเดี๋ยวเอ้ยซื้อขนมให้ เป็นแรงนี่เนาะ
บ่อยากกินนะขนมน่ะ
อยากกินหยัง
กินเบียร์
เอาโลกินเบียร์บ่ เด็กหน่อยบ่ดีกินเบียร์ตี
ดีโอ
กินเบียร์มันบ่ดีต่อสุขภาพเด้ออีหล่ะ จังใดฮ้อนบ่ด็อกเตอร์
สุดเลย
แต่ว่ายังคายได้มีลมเนาะ แต่ว่ามันก็บ่ค่อยแดดปานใดเดี๋ยวแดดเดี๋ยวก็โฮมเดี๋ยวก็ ประมาณนี้แหละทุกคน นี่ คือเป็นเนื่องจากว่าเป็นชาออร์แกนิก เขาจะบ่ให้ใส่ถุง ให้ใส่แต่กระตาแบบนี้แม่นบ่
นั่นแหละบ่ได้ฉีดยาบ่ได้เฮ็ดหยังออร์แกนิก 100%
แม่นมันเป็นชาออร์แกนิกก็เลยว่าได้เฮ็ดกระตาแบบนี้มาไว้ทุกคน นี่เลย
เด้อฝนห้ามใส่นี่บ่งามได้ชาบ่ได้ รสชาติเด้อ
บ่เป็นหยังเนาะ เดี๋ยวให้ฝนตกก่อนจังอันนั้นสดชื่น <laughs> เดี๋ยวนี้อากาศอยากร้อนหน่อยนึงนะ มันบ่ค่อยโปร่งหลายปานใดเนาะเนื่องจากว่า
มันกำหาก็ตัดแต่งใหม่
แม่นหาก็ตัดกิ่งเนาะแต่ว่าหญ้าตึบแล้วเด้นี่หาก็ตัด
ๆก็ตัดแต่งใหม่ๆก็เลยบ่ปรุงหลาย
แต่หญ้าก็ตึบแล้วนะ
ช่วงประมาณเดือน 7เดือน 8นี่แหละหลาย
มันจะโปร่งหลายเนาะ มาเด้อ ผู้ชายก็เก็บชาได้นะคะ ใครอยากมาอยู่ดอยเนี่ยต้องเก็บชาเก่งๆเหมือนพี่เขยนะคะ นี่นะคะ <laughs> ชาเมืองๆนะคะไผที่ยังบ่เคยกินนะมาลองซิมเด้อไผที่ยังบ่เคยซิม
ชาออร์แกนิกแท้ๆ
มาลองซิมชาเมืองๆเด้อ
ชาโอดอบ
เป็นชาออร์แกนิก รสชาติมันจะบ่คือบ่อนอื่น มันจะมีความโดดเด่นในตัวมันเนาะ ไผที่อยากได้เป็นกิโลแบบแห้งหลายๆหั้นนะ ฝากไปได้เดะทางไทยก็ฝากไปได้แต่ว่ามันยิกมันย่อยคือมันเสียเวลาเนาะ มันฝากบ่คุ้มค่า
เก็บอย่างพิถีพิถัน
เพราะว่ามันบ่ให้แบบ เอิ้นว่าแนวใดบ่ให้เก็บแก่ แต่ว่าเห็นคนไทยเขาเก็บบักแก่ๆนะ
เก็บยอดหนึ่งสองใบ
นะคะ เป็นยอดแบบเป็นอย่างเงี้ยทุกคน เป็น
ยอดสองใบอย่างนี้นะครับ
นะใช่ใช่ ถ้าเกินอย่างเนี้ยเขาก็ไม่เอาใช่ไหมคะ
ไม่เอา
นี่ค่ะ อันนี้คุณพี่เขยนะคะ ที่จริงอันนี้เป็นคนไทยนะคะ พี่เขยเป็นคนไทย มาอยู่ดอยนะคะ อยู่เชียงรายนะคะ ใช่ไหมคะ
เชียงราย
เชียงราย เชียงรายนี่ปลูกชาใช่ไหมคะ ที่ดอย
แม่สลองเยอะ
อาชีพ
แม่สลองมีเยอะปลูกชา
หลักเขาคือ ปลูกชากับ
กาแฟ
กาแฟ ตามที่ Meeto เคยไปเที่ยวนะคะ ที่เชียงราย คนดอยเขาก็จะใช้ชีวิตแบบคล้ายๆเหมือนที่ลาว ที่อาขาลาวเลยอาขาฝั่งไทยก็เหมือนกัน แต่ว่า ทีนี้คือการตลาดเขาดีกว่าทางลาวนะคะ เพราะว่า นายทุนเขาน่าจะเยอะกว่า ใช่ไหมคะพี่เขย
ใช่เขาตลาดเขาเยอะตลาดเขาแข็งแรง
ใช่ตลาดแข็งแรง
ตลาดเขา
ปลูกอะไรก็ได้ขายหมดใช่ไหมคะ
มีเยอะ ส่วนใหญ่ก็ได้ขาย
เนี่ยปลูกมะเขือเทศก็ได้ขายได้ อันปลูกอัน มะเขือเทศแล้วก็รวยรวยเยอะเลยอะทางนั้นอะ
เอาหยุดขัดดาเด็กยังเข้าเขาอยู่นะมั้ง แต่เราเด้อ แต่แต่
เดี๋ยวละสวัสดีละ คนนี้เขาดุหมาแหงๆทุกคน ฮะ เด้อ
บ่แม่นเด้อมีตัวกี่ตัว
เออ <laughs> งามาจะลงมาเมื่อเลยมาลงมาเนี่ย มาเด้อกินข้าวเด้ออลีกินข้าวกับหยังโอ
ชมว่าซะนะ
อาลีกินข้าวกับหยัง
บ่เดียวบ่เดียวแม่ต้องกินอันนี้เนาะถึงแซ่บเนาะเขาก็ต้องกินก่อน
เอาโลคำใหญ่แท้บ่ซะ กินข้าวเด้อมีส่ำใดกินส่ำนั้นเนาะบ่มีหยัง
พอเพียงเนาะ
มีหมูหน่อยนึงแล้วก็
พอเพียงเพียง
นี่ว่ามุสุมซะ
ส้มผักหน่อยนึง
ผมเรื่องนี้อยู่ว่าหมอ
แซ่บบ่
ฮะ
แซ่บบ่
ไปส้มผักกาด
แซ่บ
สตอเลย
แซ่บหลายแซ่บหลาย
อันนี้อายเนาะบอกให้บ่ต้องถ่ายว่าของกินมีแต่หน่อยเดียวซั่น
อยู่ส่วนซ่านี่
อันนี้นี่
เต็มใจเนาะ
<laughs> บ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮานี่แหละ แซ่บบ่
กูมีเวลาพูดด้วย
เด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
จ้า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 
อาลีว่ามันบ่มีหยังกินแล้ว
ใช่ไหม
บอกให้มากิน
อันนี้ก็มันมีตัวขวเนาะพักกันก็จ้อยให้จ้อยว่าดิ
ฝนตก อุ้ยทุกคนฝนตก เม็ดบักใหญ่ๆอุ้ยฝนตกจ้า ฝนตกจ้าทำยังไงดี ตากฝนตะกี้ตากแดดเดี๋ยวนี้มาตากฝนโอ้เม็ดบักใหญ่ๆอยู่ใต้ฟ้าย่านอย่างเด้ฝนอยู่ใต้ฟ้าย่านอย่างเด้ฝนแดดโอ้ยสดชื่นค่ะสดชื่นตากฝนเก็บตาป้าว่าเด้ตัวเทมาเด้อายุก็เดอาลาตะพะโอ้ยอีหนุ่มพาราดาชื่อเนี่ยเด้เฮ้ยเฮ้ยทุกคนบ่ได้ย่านดอกแดดบ่ได้ย่านดอกฝนเบิ่งเอาใครที่แบบบอกว่าอยากมาอยู่ดอยเนาะใครที่บอกว่ามักบรรยากาศอยู่กับธรรมชาติมันก็บ่ได้แบบ happy ตลอดนะทุกคนเบิ่งไหมฟ้าฝนมาแบบบ่ได้ตั้งใจเลยเพราะว่าโมโมสิแล้วเนาะจักแล้วได้แล้วหรือบ่แล้วก็บ่ฮู้ยังหลายอยู่เนาะเดี๋ยวนี้ก็แต่ก็เฮาก็ยังบ่ได้พักมันยังบ่ได้ปรุงแบบแห้งๆดกๆเทื่อเนาะพุ่นแหละเดือน7พุ่นแหละตอนนี้ยังเดือน6อยู่ประมาณเดือน7นะคะแต่ว่าเบิ่งทรงแล้วน่าจะได้ตัดหญ้าอีกเทื่อนึงเพราะว่าหญ้ามันตึบแห้งๆทุกคนหญ้ามันตึบแห้งๆฝนตกใส่แล้วก็หญ้ามันแบบโป่งขึ้นหลายเลยนี่ซาเมืองใครที่ยังบ่ค่อยดื่มแล้วก็อยากดื่มคือสั่งได้คือกันเนาะเพราะว่าคันถ้าเป็นโลสินะก็ส่งได้อยู่แต่ถ้าเอาดำขีด2ขีดหรือว่าน้อยๆนี่บ่ต้องบ่ส่งเด้อเพราะว่ามันเสียเวลาเนาะสิว่าเสียเวลาบ่ก็บ่แม่นแต่ว่ามันแบบคันถ้าอยู่ในประเทศลาวคือส่งได้แต่ว่าอยู่ไทยบ่สินะต้องเอาจำนวนหลายหน่อยนึงจึงส่งได้เนาะ ทุกคนตอนนี้คือพวกเราเก็บแล้วแล้วก็กำลังกลับบ้านเนาะคือถุงมายุมาหยะหลายสุดโยสมีของจะเจ็บกระเป๋ามันสีเสื้อ
ชื่อห
จักกระเป๋าหยังโตกูระเป๋าหยังนี่ นี่อะไรทำไมไม่รู้ ตอนนี้คือ พวกเราฮอดบ้านแล้ว แต่กี้ฝนตกตากฝนเดี๋ยวนี้แดดออก
แต่อีกข้าวหมูคุยเธอ
เดี๋ยวนี้กำลังสิฮอดเฮือนเฮือนอยู่ทางหน้าเฮานี่ได้เนาะ มื้อนี้คือเฮาเก็บตั้งแต่7 โมง8 โมงจนฮอด
4 โมงไป
4 โมงแลงเนาะ เพราะว่าคันถ้ากาย5 โมงเขาบ่รับซื้อเนาะ เฮาก็เลยได้ฮีบฟ้าวหน่อยนึงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเฮาก็เก็บหมด
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเฮาจะเบิ่งว่าได้เงินเท่าใด เดี๋ยวนี้อาลีกับไอ้เคยต่างไปขายแล้วเนาะเขากลับก่อนคือได้ประมาณ 3-4 เป๋าเนาะจะแม่นบ่
อืมแม่นแหละ
ประมาณ4 เป๋าเดี๋ยวนี้ยังบ่โปงหลายเทื่อเนาะ ประมาณอีกเดือนหน้าพุ่นแหละเดือนหน้าเดือนในนี่โอ้ยเก็บบ่ไหว หลายแฮงเดี๋ยวเราจะเบิ่งว่ามื้อนี้เราได้เงินเท่าใดเนาะ
บ๊ายบาย
จักหน่อยอัปเดต เมื่อยบ่มื้อนี้
เมย
อยากกินหยัง อยากกินหยัง
<laughs> อยากกินเบียร์
โอ้เอื้อยบ่กินแล้วอีหล่าเอื้อยเฒ่าแล้วเอื้อยบ่กินเบียร์แล้ว
ไม่แคร์เว้ย
ไม่แคร์เว้ยอีกเธอยังเด็กน้อยเธอกินไปเลยเดี๋ยวเธอจะรู้สึกว่าโอ๊ยข้อยบ่ควรกินเบียร์หลายกว่านี้ ตอนนี้คือเอื้อยรู้สึกว่าแบบตัวเองเฒ่าแก่มาแล้ว พอแล้วโดนๆได้กินเทื่อนึง นะ กินขนมเอาเนาะบ่กินแล้วเบียร์เนาะ โอเค
ฉันไม่กินค่ะ
อยู่บ่เนาะ
สมตืด
เท่าใดเท่าใด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
บ่มีข้าว
800,000หนึ่งสองสามสี่ห้า850,000กีบ
ว้าว
เกือบฮอดล้าน
ป้ารวยแท้อีหล่ะ รวยแท้
แล้วก็จะสิไปเลย
บักลาครับ
<laughs> บักหลาครับเอื้อยรวยแล้วเด้อครับ
โอเคกินข้าวแล้วก็ไป
มาเอาเงินไปใส่เด้อครับ นี่ทุกคนมื้อนี้เฮาตากแดดตากฝนมื้อได้เงินส่ำนี้ คือเป็นเงินจำนวนหลายเลย เนาะ เฮาแบ่งกันเอาคนละเท่าใด
คนละเท่าใด คนละเท่าใด
คนละ 400,000เนาะ
บ้าพี่ยังไม่ได้ยังหมดเด้อ
สองสามสี่อันนี้ให้อีหลาครับ
ขอบใจครับ ขอบใจครับ
กำไร5,000
<laughs> ทำไมอ่ะ ว้าว นี่เราได้เงินเยอะมากเลยนะถ้าเราได้เงินแบบนี้ทุกวันอ่ะเราจะรวยใช่ไหม
แน่นอน
แต่ว่าเราต้องได้ไปใช้ใช่ไหมเนี่ยไม่ได้เก็บไว้นะคะ ที่เราได้วันนี้คือต้องไปซื้อหลายอย่างเลยนะ แล้วก็ไปเก็บ6 คนอ่ะ ได้คนละแสนกว่า คนละ200 กว่านะ
ฉันไม่เอา
ฉันก็ไม่เอาฉันไม่อยากได้อ่ะ
ฉันก็ไม่อยากได้อ่ะ
เธอรวยแล้วใช่ไหม <laughs> มื้อนี้นะ เนื่องจากว่าเราไปเก็บอันซามาเนาะ สาวๆก็เมื่อย บ่มีหยังกิน กินข้าวกับส้มผักอีกแล้วทุกคน แซ่บบ่
เอากินไปห้าม เอามา ไปห้ามมาเลย
แซ่บ เสื้อเธอ ผู้นี้คือมาแต่ไสนี่
โล มาแต่ไทยพุ้นแหละ แต่กรุงเทพ
อัลโหล
มาแต่ไทย
อันนี้ กินข้าวกับหยังนี่ กินข้าวกับหยัง
ข้าวกับอีหยังเกาะ
กินข้าวกับเปล่าๆแช่นะ
โอ้ย กินข้าวกับส้มผักเด้อทุกคน
คือบ่เอาอันที่ใส่บ่
มันปุ้มอ่ะ อาเจพะสิญญานุเลสิเปเดนุงอ
บันโนสิแปงอ่ะ บันโนสิแปง
นี่คือพวกเราก็ได้เงินแล้ว ตะกี้อลีไปขายไหมนะ
บ่
เคยไปขายติ
เคยกับฤดูไปขาย
โอเค มื้อนี้ก็ถือว่าทำงานมาแล้วก็ได้เงินมาคนละ 200 กว่าบาทนะคะทุกคน
ฉลองนะ วันนี้ฉลองนะ
วันนี้ก็พวกเราก็ โอ้ย โอปาชะกะเขาอย่างอะไรก็ พวกเราก็
อันนี้ชัวร์
ชอบในปีลูก
อ่ะ ชนในปีหลาเลยเลย ชนในปีหลาเลย
มันเป็นอันนี้
FC เนี่ย
เออ กินข้าวกับ
เนาะ ชนเลยว่าอะไร
กินข้าวกับส้มผักเนาะ บ๊ายบาย ในเซนมาเลยนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเนี่ย
บ๊ายบาย บาย
มาก็คือละ
บ๊ายบายนะ งานที่